สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ เรียนรู้หน่วยตัวเรา เรื่อง การดูแลรักษาร่างกาย สิ่งที่ควรปฏิบัติ และสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติหรือห้ามทำ อวัยวะต่างๆของร่างกายมีหน้าที่แตกต่างกันและมีความสำคัญหลายอย่าง ดังนั้นเรามาเรียนรู้วิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆของเราเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีกันนะคะ เข้าสู่บทเรียน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ Eye ตา ตาช่วยในการมองเห็น เราเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ด้วยดวงตาของเรา เอ๊ะ และถ้าเราไม่มีดวงตา เราจะมองเห็นไหมนะ ตาของเรามีความสำคัญมากนะคะ ดังนั้นเด็กๆห้ามเอามือขยี้ตานะคะ ไม่นั่งดูทีวีใกล้จนเกินไป อย่างน้อยควรจะห่าง 1-3 เมตร และถ้ามีแสงจ้า เด็กๆ หาแว่นดำมาสวมใส่เพื่อปกป้องดวงตาได้นะคะ Ear หู เรามีหูสองหู เรามีหูเอาไว้ฟังเสียงต่างๆ เด็กๆ ลองเอามือจับหูตัวเองสิคะ แล้วก็ลองเอามือปิดหูตัวเอง ใช่แล้วค่ะ เวลาที่เราใช้มือปิดหู เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ใช่แล้วค่ะ หูมีความสำคัญกับเรามาก ดังนั้นเด็กๆต้องห้ามใช้ไม้แหย่หู หรือเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในหูนะคะ หลีกเลี่ยงการฟังเสียงที่ดังเกินไป วิธีการดูแลรักษาให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดที่ใบหูนะคะ หลีกเลี่ยงการแคะหูนะคะ Nose จมูก จมูกของเด็กๆอยู่ตรงไหนคะ ไหนลองเอามือชี้ให้คุณครูดูหน่อยสิคะ จมูกอยู่ตรงไหนเอ่ย จมูกมีความสำคัญกับเรามากนะคะ จมูกช่วยในการหายใจและดมกลิ่นต่างๆ เด็กๆต้องระวังไม่สั่งน้ำมูกแรงๆนะคะ ไม่ใช้นิ้วหรือของเล่นอื่นๆ เช่น ปากกาดินสอกระดาษแหย่จมูกเล่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้จมูกของเราอักเสบหรือเป็นอันตรายได้ค่ะ หลีกเลี่ยงที่ที่มีฝุ่นเยอะๆนะคะ รักษาจมูกของเราให้สะอาดอยู่เสมอด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ Mouth ปาก เด็กๆ ชี้ที่ปากให้คุณครูดูหน่อยสิคะ ใครชี้ที่ปากแล้วยิ้มสวยๆให้คุณครูดูด้วยค่ะ ปากใช้ในการรับประทานอาหารและพูดออกเสียงให้ถูกต้อง และยังสามารถร้องเพลงได้ด้วยนะคะ ห้ามนำสิ่งของเข้าปาก เช่น ของเล่น ตุ๊กตา หุ่นยนต์ หรือถ้าเป็นของชิ้นเล็กๆ อาจจะติดคอและเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ หมั่นดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากด้วยการแปรงฟันเป็นประจำทุกวันนะคะ ตื่นนอนตอนเช้าและก่อนเข้านอน หลังทานอาหารด้วยนะคะ แปรงฟันให้สะอาดนะคะ Hand มือ เด็กๆ คะ มืออยู่ไหนเอ่ย ชูมือขึ้น กำมือและแบมือค่ะ มือของเรามีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ สามารถใช้เขียนหนังสือก็ได้นะคะ วาดรูปก็ได้ ข้อห้าม ห้ามเด็กๆเล่นสิ่งของที่มีคม หรือสิ่งของที่จะเป็นอันตรายกับมือนะคะ ห้ามแหย่ปลั๊กไฟ ห้ามหยิบจับสิ่งของที่สกปรกที่พื้นดินนะคะ ห้ามเลย หมั่นตัดเล็บให้สั้นนะคะ ล้างมือเป็นประจำทุกวัน ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร หรือหลังจากที่เราหยิบจับสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ Foot เท้า เท้าอยู่ตรงไหนเอ่ย ชี้ให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่10 ครั้งค่ะ หน้าที่ของเท้าช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักของร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน กระโดดก็ได้นะคะ ห้ามเด็กๆใช้เท้าเหยียบย่ำไปบนพื้นดินที่ชื้นแฉะนะคะ อาจจะทำให้เราล้มเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ห้ามเดินเท้าเปล่าโดยไม่สวมรองเท้านะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้รับอันตรายจากสิ่งของมีคมที่พื้นนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเท้าของเราด้วยการหมั่นล้างเท้าให้สะอาดทุกวัน เช็ดเท้าด้วยผ้าที่อ่อนนุ่ม และตัดเล็บให้สั้นเป็นประจำนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้ว เรามาลองทำแบบทดสอบกันนะคะ ใครพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะ หน้าที่ของมือคือภาพใด ภาพที่ 1 เด็กกำลังใช้มือวาดรูประบายสี ภาพที่ 2 เด็กคนหนึ่งใช้มือดึงผมเพื่อน คำตอบคือภาพที่ 1 นะคะ หน้าที่ของมือ เราใช้ในการเขียนวาดรูประบายสีค่ะ ข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกภาพที่ควรปฏิบัติ ภาพที่ 1 เด็กกระโดดย่ำไปที่โคลนเลอะเทอะ ภาพที่ 2 เด็กขี่จักรยานออกกำลังกาย ภาพที่ควรปฏิบัติคือข้อ 2 ค่ะ เลือกที่จะไปขี่จักรยานออกกำลังกายค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะกับการใช้งาน และทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง ซึ่งอวัยวะต่างๆมีความสำคัญและมีหน้าที่แตกต่างกันไป เราจึงต้องดูแลรักษาร่างกายของเราให้สะอาดและมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอนะคะวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนเป็นเด็กดีทุกคนนะคะ ไม่ดื้อไม่ซน ทานข้าวเยอะๆ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย